สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้มาพบกับคุณครูอีกแล้วกับกิจกรรม ทักษะภาษาไทย เรายังอยู่ในคำควบกล้ำกันนะคะ วันนี้คุณครูจะมีคำอะไรมาฝากเด็กๆ เด็กๆเปิดไป หน้าที่ สิบสาม หนังสือทักษะภาษาไทยเล่มนี้เลยนะ เดี๋ยวมาดูกันค่ะว่ามีคำศัพท์อะไรบ้าง ถ้าพร้อมแล้วเราไปฝึกอ่านและฝึกจดจำกันเลยค่ะ คำศัพท์น่ารู้คำที่หนึ่ง คำว่า กวาด สะกดกันค่ะ ก ว อา ด กวาด กวาดกันในที่นี้ก็เช่นกวาดบ้านนั่นเองค่ะ ดูหนูน้อยคนนี้สิ กำลังกวาดบ้านอย่างสนุกสนานเลย คำศัพท์ที่สองค่ะ คำว่า กล้อง มาสะกดกันค่ะ ก ล อ ง กลอง กลองไม้โท กล้อง กล้องในที่นี้ก็คือกล้องที่เอาไว้ถ่ายภาพสวยๆหล่อๆของเรานั่นแหละค่ะ คำศัพท์ที่สามค่ะ มีสี่พยัญชนะด้วยกัน คำว่า คลอง มาสะกดกันค่ะ ค ล อ ง คลอง คลองก็คือแม่น้ำสายเล็กๆที่ไหลผ่านนั่นเอง คำต่อไป คำนี้นะ คือคำว่า ปลูก มาสะกดคำว่าปลูกกันค่ะ ป ล อู ก ปลูก ปลูกในที่นี้ก็เช่นการปลูกต้นไม้ดอกไม้นั่นเองค่ะ มาลองดูคำต่อไปค่ะ ว้าว ดูรูปภาพสิคะ มันก็คือคำว่า พริก มาสะกดกันค่ะ พ ร อิ ก พริก พริก คำว่าพริกนั่นเองค่ะ พริกก็เป็นผักชนิดหนึ่ง มีรสชาติเผ็ดๆนั่นเอง ที่นี่ค่ะ เรามาตามหาพยัญชนะ และสระที่หายไปกันดีกว่า คำแรกคือคำว่า กวาด กวาด ก ว อา ด กวาด เอ๊ะ เขาให้ตัววอแหวนมาตัวเดียวค่ะ ตัวอะไรหายไปนะ กอไก่ สระอา และดอเด็กเก่งมากๆเลยค่ะ ก ว อา ด กวาด คำต่อไป คำว่า กล้อง มาสะกดกันค่ะ ก ล อ ง กลอง กลองไม่โถกล้อง แล้วตัวอะไรนะที่หายไป มาดูกันค่ะ กอไก่หายไป ออ่างก็หายไป และตัวสุดท้าย ตัวอะไรคะ เก่งมากๆเลย งองู คำนี้อ่านว่ากล้อง เยี่ยมมากๆเลยค่ะ คำต่อไป คำว่าอะไรคะ ไม่มีสระเลย คลอง คลอง คอ ลอ อ งอ คลอง เขาให้เจ้าลอลิงมาแล้ว เด็กๆลองเหลือบตาดูด้านบนนะ ตัวอะไรหายไป คอควาย เก่งมากเลย ออ่าง แล้วก็งองู คอ ลอ อ งอ คลอง คลอง เยี่ยมมากๆเลยค่ะ คำต่อไปเป็นคำว่า ปลูก ปลูก ปอ ลอ อู กอ ปลูก เอ๊ะ ตัวอะไรหายไปคะ ตัวหน้าสุดเลยก็คือ ปอปลา และตัวสุดท้ายก็คือ กอไก่ มาลองสะกดกันค่ะ ปอ ลอ อู กอ ปลูก ปลูก เก่งมากๆเลย คำต่อไปคำสุดท้ายแล้วนะ คำนี้คือคำว่า พริก พริก พอ รอ อี กอ พริก เอ๊ะ ตัวอะไรหายไปอีกแล้วคะ เยี่ยมเลย พอพาน ตัวหน้าสุดและตัวสุดท้ายก็คือกอไก่ พอ รอ อี กอ พริก เก่งมากๆเลยค่ะ ใครทำถูกครบทุกข้อ ยกมือขึ้นเลย คุณครูเชื่อค่ะว่า ถ้าเด็กๆดูคลิป เด็กๆก็จะอ่านได้ เขียนได้อย่างแน่นอน วันนี้คุณครูต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ อย่าลืมถ่ายรูปผลงานมาอวดคุณครูนะ